สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มาเมื่อยๆเนาะค่ะ กับฟ้าวมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง แกงเห็ดแบบง่ายๆเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เห็นเพิ่นอันแกงเห็ดเนี่ยพี่น้อง มึงดูค่ะ ทุกเห็ดเนาะเถอะเนาะ
ทุกเห็ด
มีเห็ดเผิ้งทาม เพิ่นว่าบ่าวเบี้ยวไปได้เห็ดเผิ้งทามมาต้องบักหลายค่ะ มีเห็ดเผิ้งทาม อันนี้เห็ดเผิ้งขมแบบบ่ต้มเด้อค่ะ ล้างดีๆแล้วเสริมแกงเลยค่ะ แล้วก็เห็ดระโงก เห็ดไคเฮา ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ คู่กัน อันนี้แกงฮ้อนๆเลย แล้วก็เสริมทอดปลาแห้งหน่อยนึง ปลาบ้านเฮานี่แหละเด้อค่ะ แล้วก็กุนเชียงของนายหัวดำ อันนี้ซื้อมานะคะ กับส้มเนาะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไม่เมื่อย <laughs> กินข้าวแล้วก็สิค่อยเด็บเอ๊ะ ปอกหน่อไม้อีก โอ้ย พี่น้องแต่ละมื้อเนาะ ปลาแห้ง หรือว่าต้องย่านแต่มันบ่ขม ตอนนั้นย่านตะฮ้อน
มีตำบักหุ่งแซ่บ
แซ่บ ซีมเห็ดอันเนี้ย แล้วจะรู้ว่าบ่มีรสชาติขมเลย ซีมเด้อ เห็ดขม ยองน้ำยานาง ปีตะไคร้ใส่นะคะ บักพริกลงไป น้ำปลาแดกเราเสริมแค่นั้น แล้วแซ่บอีตู้ค่ะ แซ่บ ปลากรอบ หาลองส่งรุ่นนี้เนาะ
ครับ ยอดแล้วขึ้นนะครับ
แต่ว่ามันก็มีตาแม่บางเทื่อน่ะ เพราะว่าฝนตก คือไอ้ปลาไปมื้อเนี่ย สุ่มก็รับออเดอร์ไว้ มื้ออื่นก็ตากแล้วเขาจะได้ส่งสินะคะ ตื่นขึ้นมาฝนตกไปแล้ว แล้วก็ตกยาวไปอีก มาแล้วพี่น้อง แซ่บแฮง ตำบักพริกตรงนี้นะ
บ่เผ็ดนี่ล่ะ บ่เผ็ด พริกพิเศษ เราฉันอยากเลย
เออ เป็นโรคติดตำบักหุ่ง
มันกินแบบนี้คืออย่าง
ลูกโดด เก็บสดๆจากต้นค่ะ ต้นเดียวกำลังค้ำคูณหมู่อยู่เดี๋ยวนี้เนาะ อยู่ของต้นทอนะคะ ถ้าแม่นเฮาได้ถมที่ตรงนั้นบ่ บ่อึดแนวกินเนาะ
ผมบ่ได้ รถมาบ่ได้บ้าง
ได้บ่หน้าแล้ง
ๆ มานี่บ่ได้ เราไปทางนาเพิ่น
บ้านไปหาหน้าเหียนนะ
ได้
ได้ปะ
ได้ ได้โดดลงไปจึ๊บ ขาลม
เรื่องแล้วพี่น้อง แกงเห็ดขมบ่ได้แกง บ่ได้อิหยังก็ต้มเลย ไม่รสชาติขมเลย จะเสริมได้หรอค่ะ
เขามักเลยครับ
เออ ที่เหมือนกันนี่ยังไง
ไป
โอ้ย บ่แม่นเปล่า บ่แม่น เอาชิมดู แถวบ้านน่ะ มีรสชาติขมอยู่บ่ มันบ่มีเลยดิ
อยากจะหวานครับ
หน่อยเดียวก็บ่มี ไหน มีบ้าง
บ่มี
เฮ้ย งง
เฮ้ย มีแต่มึงนะ
คือเสริมกับแรงหัวดำเนี่ย เขาจะไปลอกเก็บเห็ดเผิ้งทามนะคะ ก็รู้อยู่ มันหันรู้ดอนที่ว่าเพิ่นเข้าตลอดแล้วเนาะ อันดอนลึกๆ ลับๆ เนี่ย สาวเสริมบ่ค่อยรู้ แต่ว่าไอ้ตักแล้วรู้ แล้วก็พาบ่าวเพียวไปได้เยอะ
ดอนเขาไปหาหน่อไม้ก็ใส่เงี้ยแม่นเบิดเลย
แม่นหมดเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิไปออกมุมใดแค่นั้นล่ะ ออกมุมใดแล้วก็สิออกมุมใดเอง ว่าสวนเธอไปเฮ็ดนั่นน่ะ กอกถุงอันนี้น่ะ ยังบ่ได้แล้วอยู่พี่น้อง เบี้ยบักอันฮงจนใหญ่หมดละ
แล้วมันกวากไว้เหรอ
มันสิใส่ปุ๋ยต้นไม้ต้นนั้น ใส่ปุ๋ยแล้วมันสิยกอันนั้นขึ้นให้เพิ่น มันสิก้นดิน อีหลีเด้อ มาเด้อพี่น้อง แกงเห็ดรวมอีหลีค่ะ มีห้าชนิด เห็ดขม เห็ดเผิ้งทาม เห็ดระโงก เห็ดไค เห็ดยาง <laughs> มีห้าเห็ดเนาะ
เป็นหยัง
เห็ดยางเป็นเห็ดตระกูลคล้ายๆเห็ดข้าวแป้งเด้อค่ะ
ไม่อยากให้แล้ว
แล้วเป็นดอกไง ตอนสอนพี่น้องมันอยู่ อุ๊ย โอ้ หนาวอันนี้ เพิ่นปลูกสวนอัน ต้นยางอะนะค่ะ ต้นยางนาน่ะ บัดนี้เพิ่นปลูกได้หลายปีแล้ว เห็ดออกอยู่สวนเพิ่นน่ะหลายชนิด เพิ่นก็ส่งมาให้สาวเสริมเบิ่ง ว่ามีตระกูลใดแน่กินได้นะคะ พวกเห็ดยังหนได้หนกินแล้วพี่น้อง เดี๋ยว เห็ดไข่ค่ะ
แพงสุดเลย แพงสุดบ่
สมัยเห็ดที่แพงที่สุดคือ เห็ดปวก
โอ้ย
จะเห็นเมืองขายอยู่บางหม่อง ช่วงแพงที่สุดก็ 800 แต่บ้านเฮาบ่ฮอดเนาะ แต่ว่าบ่ แต่ว่าต้องเห็ดเกรดเออีหลีฮอดอยู่ 600-700
บ่ฮอด บ้านเฮาเต็มที่ 300 400 เต็มที่
เห็ดปวกใหญ่พุ่นละ เห็ดปวกใหญ่เกรดพรีเมียม ดอกกำลังนุ่มๆ ตอนนี้มันขายโลละพันกับไหม เจ้าบ่แม่นบ้านสาวเสริมเด้อค่ะ เห็ดระโงกเนี่ยบ่รู้ว่าโลละเท่าใด เพราะว่าทางบ้านบ่มีขาย เห็ดขมต้มแพงสุดคือ 200 เด้อค่ะ อยู่ในเมืองนี่เนาะ เธอเนาะ เพิ่นรับไปขาย มีแม่ค้ามาซื้อ เอาบ่อั้น ซื้อเห็ดดิบไป ถ้ามันจะเสริมมีตู้แช่นะอยากได้อยู่เด้อ มันเป็นตู้เย็นเนี่ยค่ะเป็นตู้แช่แข็งเนี่ย แล้วเสริมสิ่งเก็บมาไว้หลายๆแล้วกัน นอกไว้เอาไว้ขายยามแลง เนาะ
เดี๋ยวเต็มก่อน
ใส่ถุงละโลใส่ถุงละโลแบบ แซ่บปะผม
ไม่อยากแล้วพี่น้องตะเวน
เบิดเดียว จะเสริมออกบ้านแต่ละมื้อตอนเช้าเอ้ย ตอนเช้า 2-3 โมง บางมื้อกับมื้อโมง2 โมงก็ไปละ ส่วนเขาบ้านมาเขามากับพักผ่อนหน่อยนึงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กะ เพราะว่าหาหน่อไม้น่ะใช้เวลาโดนอยู่นะเธอน่ะ
ว่าสิได้ออกมาเป็นคลิปพี่น้อง
ก็จะได้คลิปนึงกะ2 ถึง 3 ชั่วโมง แกงเห็ด เต็มถ้วยนะเมด คือมันยังให้แกงเห็ดด้วนๆได้ มีแกงแบบสูตรที่ว่าบ่ใส่น้ำยานางกับแซ่บเด้อค่ะลองมาแล้วเนาะเธอเนาะ เพิ่นใส่อีหยังก็เถอะ ผักอีเลิศ บ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บเลยจ้ะ
แกงเห็ดใส่ผักอีเลิศสั่น ตำตะไคร้ใส่หัวหอมเนาะเออเนาะเพิ่นแกงเนาะ บ่มีข้าวเบื่อเด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ตั้งน้ำเต้าเฮาเนี่ยค่ะเดือดๆบ่มีน้ำยานางอีก
โอ้แซ่บ เฮ้ยหิว ทำไง
แป๊บเดียวคำ มือหนึ่งมือหนึ่ง อืม อิ่มหรือไหม
ยังจะเลี้ยงอยู่
<laughs> แซ่บแฮง เลือดมันโม้เลย มันกินขึ้นปลาเลยนะ
เนี่ย อ้อ
แม่หมูดำมาอยู่ใหม่ๆ บ่ค่อยกินตำบักหุ่งเด้อค่ะ อยู่กันไปอยู่กันมาติดนำเสริมนะ มักก็จะเสริมอีกซุมื้อเนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นมักแกงเห็ดดอกเถาๆ มันบ่ต้องมา อิหยังก็บ่ต้องมาแบบยำเนี่ย กลืนได้เลย ไปแช่ที่ตรงนี้ ไปแช่เย็นๆ กัน
เอาบ่วงเลยจอยกินเมื่อกี้ บ่วงจอย
ทำให้กันเนาะ เปลี่ยนกัน น้ำ มาพี่น้อง ตำบักหุ่งเติมๆ นะคะ ตุนข้าวใส่ซองไว้ละ คันสั่นเผ็ด เป็นคนที่ว่ากินไปหมดเลย บักพริกบักพายเนี่ยใส่ไป เพิ่นตำใส่ปูดองเนี่ย ระวังอยู่อย่างเดียว ก้างปู ม่วนอยู่ค่ะ อยู่อีสานก็ได้พี่น้อง ถึงสิบ่เห็นเมืองศรีวิไลอีหยังเนาะเธอเนาะ ก็ถามว่าไปเที่ยวเธคเที่ยวบาร์น่ะ เคยเห็นบ่ ก็เคยเห็น เคยไปอยู่หรอกค่ะ สมัยที่แบบ บ่แม่นสมัยดอก คราวที่เฮาอยากรู้อยากเห็น
ไป ก็ได้ไปแล้ว รู้แล้วครับ
ว่าจริงๆ แล้วเสริมก็เลยมาอยู่จุดนี้กับน้องหัวหน้าพี่หลี จุดที่ว่า เขาฝันไว้
ตอนที่เฮ็ดงานเนาะ
ตอนเฮ็ดงาน แบบว่างานเฮามันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาท้อดอกค่ะ แต่ว่าเฮามีความรู้สึกว่าเฮาเฮ็ดอยู่เป็น 10 20 ปีแล้ว บัดนี้มันรู้สึกว่า
ไม่มีแค่19มั้ง
เอาไปมา นายหัวดำก็บอกกันว่า เดี๋ยวอัน เขาเฮ็ดงานแล้วมีเงินเก็บจักก้อนหนึ่งแล้วเขาออกมาซื้องัว ไอ้แล้วก็เลี้ยงงัวหาปูหาปลาขายเนาะ เออเนาะ เว้ากันแบบนี้อีหลีพี่น้อง เออ สำยุกับนายหัวดำเนี่ยมีความรู้สึกว่า เนี่ยก็มักคือกันอยู่ คันบ่มักคือกันเนี่ย ไปนำกันบ่ค่อยได้ นายหัวดำเนี่ยเราก็สิบ่มักแบบนั้นหลาย เราก็สิมักอยู่แบบง่ายๆ เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสียเห็นบ่พี่น้อง ใส่หยังแล้วก็แซ่บ จีบกัน จีบกันก็บ่เคยว่าแบบอิหยังก็ เธอซื้อเสื้อผ้ามาให้ฉันเนี่ย เธอซื้อเกิบมาให้เนี่ย อิหยังซี้ บ่มี แล้วจะซื้อหยังให้ค่ะ
ครับ
ทอดซุมื้อเนี่ย แซ่บแฮงพี่น้อง
หอยแครงกินหมู
มื้อหน้าสิพาไปเล่นสวนหมากโมค่ะ มื้อหน้าสิพาไปเล่นสวนหมากโม พอได้แล้วบัดนี้ค่ะ แซ่บแฮงพี่น้อง แกงเห็ดกะหมด ตำบักหุ่งกะแซ่บค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกะสิไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและกะนายหัวดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ